ส่วนจีนมีรายงานของสำนักข่าวหลายแห่งในสังกัดรัฐบาลปักกิ่งและหน่วยงานด้านสาธารณสุขส่วนกลางเรื่องของการกำหนดเป้าหมายให้กลุ่มผู้ที่มีอายุระหว่าง 12-17 ปีได้รับวัคซีนต้านโควิด -19 อย่างทั่วถึงและครบถ้วนภายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ทั้งนี้เขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจีนและเมืองจิงเหมินในมณฑลหูเป่ยจะเป็นพื้นที่นำร่องในการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้ที่มีอายุระหว่าง 15-17 ปีในเดือนนี้และตามด้วยกลุ่มผู้ที่มีอายุระหว่าง 12-14 ปีในเดือนสิงหาคม ปัจจุบันคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขแห่งชาติของจีนมีการขึ้นทะเบียนรับรองให้กับวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างน้อย 2 รายการค่ะเพื่อที่จะให้ใช้กับประชาชนในช่วงวัยตั้งแต่ 3 ปีถึง 17 ปีได้แก่วัคซีนโคโรนาแวคของบริษัทซีโนแวคไบโอเทคเป็นตัวแรกที่ผ่านการอนุมัติและวัคซีนของกลุ่มบริษัทเภสัชกรรมแห่งชาติจีนหรือซิโนฟาร์มซึ่งผลิตโดยสถาบันชีววัตถุปักกิ่ง ท่ามกลางข้อกังวลถึงประสิทธิภาพของวัคซีน รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ